สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็ ตอนนี้เป็นเวลา เกือบ5 โมงแล้วนะครับ เกือบ5 โมงเย็นนะครับ มากรีดยางนะครับ เพราะว่า เกี่ยวข้าวนะครับ ติดภารกิจเกี่ยวข้าวนะครับ ก็เลยมา เกาะแต่หัววันนะครับ กรีดยางเล็กนะครับ เดี๋ยว ประมาณ ตี 3นะครับ ก็ จะมาต่อยางแก่นะครับ ยางเล็กกรีดแต่หัววันนะครับ 5 โมงเย็นนะครับ เพราะว่าต้องเกี่ยวข้าวด้วยนะครับ ตอนกลางวันนะครับ นี่ครับ มีด ตาสองจอกนะครับ ครับสองจอกตรงนี้นะครับ ถ้ากรีดไปเช็ดไป แปลว่าเงาแวบเลยนะครับ เงาแวบเงาวับเลยนะครับ มีด สวยๆงามๆนะครับ กรีดก็ดีนะครับ ในกล้องอาจจะดูสว่างนะครับ แต่ นอกกล้องนะครับ จะมืดแล้วนะครับ จะไม่เห็นต้นยางแล้วนะครับ ก็ดูผ่านกล้องนะครับกรีดก็ ครับ วันนี้โคตรลมเลยนะครับ ลมแรงมากเลยครับ ลมจนปวดหัวเลยนะครับ วันนี้ นะครับ ใครที่ ติดภารกิจเกี่ยวข้าวก็ ทำแบบนี้ก็ได้นะครับ กรีดตอนเย็นนะครับ กรีดไว้ตอนเย็นแล้วก็ มาหยอดกรดตอนเช้าก็ได้นะครับ หยอดเสร็จแล้วก็ลงเกี่ยวข้าวเลยนะครับ ส่วนผมจะใช้สูตรนี้นะครับ ทุกปีนะครับ เพราะว่า ต้อง กรีดยางไปด้วยต้องเกี่ยวข้าวไปด้วยนะครับ ในกล้องโคตรสว่างเลยนะครับ เหมือนจะไม่มืดนะครับ ดูครับ ตะวันก็ตกแล้วนะครับ จะเป็นสีแดงๆแล้วนะครับ มืดแล้วนะครับเริ่มมืดแล้วครับ แต่ในกล้องยังดูสว่างเลยนะครับ ก็กรีดไปถ่ายไปนะครับให้ทุกคนได้ดูนะครับ นะครับ ถ้ามืออาชีพนะครับ หน้าหนาวจะไม่ดำนะครับ ถ้าใครกรีดหน้าหนาวไม่ดำแสดงว่า เก่งมากเลยนะครับ ถ้าหน้าฝนยิ่งแล้วนะครับ ถ้าใครกรีดหน้าฝน ไม่ดำนะครับคนนั้นเซียนเลยนะครับ เซียนกรีดยางเลยนะครับ นะครับ กลับมาแถวเดิม ครับ ผมก็ดูผ่านกล้องนะครับ เพราะว่าดูหน้ายางแล้วก็ไม่เห็นนะครับ มันมืดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาดูตอนเช้าว่าจะเยอะแค่ไหนนะครับ มีดที่3นะครับ ไหลดีมากเลยนะครับ 5 โมงเย็นนะครับ บรรยากาศ หนาวนะครับ ลมแรงนะครับ ลมจนปวดหัวเลยนะครับ เดี๋ยวหลังจากจบคลิปก็จะกรีด2มือนะครับ อันนี้ ถ่ายให้ทุกคนดูก็กรีดมือเดียวครับ นะครับ ไม่ได้กดเลยนะครับ วางลงแล้วก็กระตุกมาเลยนะครับ เพราะว่ามีดคมอยู่แล้วนะครับ มีดคมแล้วก็เปลือกอ่อนด้วยนะครับ ถ้าดึงไม่ขาดก็ตัด นะครับตัดแบบนี้นะครับ ไหลดีนะครับ นะครับต้นนี้จะ รอดูพรุ่งนี้ต่อนะครับต้นนี้นะครับ เต็มแน่นอนผมว่า เพราะว่า เขาจะไหลตอนกลางคืนนะครับอากาศ จะเย็น ผมว่ามีสิทธิ์ล้นนะครับ เดี๋ยวจะเปิดเพิ่มอีกนะครับ เกี่ยวข้าวเสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวจะเปิดเพิ่ม เปิดหน้าใหม่เพิ่ม ก็เขาต้นใหญ่แล้วครับก็เลยเปิดเพิ่มนะครับ ต้นนี้ต้นใหญ่นะครับหน้า15ได้นะครับต้นนี้ เป็น1,600นะครับต้นนี้ หน้าเนียนมากเลยหน้า เหมือน251อะไรประมาณนี้ แต่คงไม่ใช่นะครับ ดูลักษณะใบแล้วไม่น่าใช่นะครับก้านไม่ยาวนะครับ ก็ ก่อนจบก็ฝากเหมือนเดิมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับนี่นะครับตามันนะครับ ตาไม้นะครับ ตาแค่นี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็ปิดนะครับ ก่อนจบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ กำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ คลิปนี้ ไม่มีอะไรมากครับแค่ มาถ่ายให้ดูตอนหัววันเฉยๆนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ